อ้าย
เอ้ยเมื่อย
เฮ้ย
รู้สึกเมื่อยจังเลยอ่ะ
ไป
เอ้ย
เปอร์ในที่สุดเราก็สอบติดแล้ววิปเปอร์โรงเรียนฮีโร่
ใช่ เราอยากเข้ามานานมากแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
เฮ้ยนั่นอาจารย์ใช่ไหมพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โหอาจารย์ทำไมตัวเตี้ยจัง
เอออาจารย์ไอซาวะ
ว่าไงนักเรียน ได้ข่าวว่ามาเรียนใหม่เหรอเข้าโรงเรียนไปเลยสิ
โอ้ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ปะเข้าโรงเรียนกันด้วยพี่
นี่เหรอโรงเรียนฮีโร่ที่เราใฝ่ฝันดูต้นซากุระสิ
โอ้ ยเล็กจังเลย
โรงเรียนหาแล้วเนี่ยโคตรแคบเลย
เออ เฮ้ยออไหม
อันนี้คือห้องเรียนของเราเหรอเนี่ย
อุ้ย
เอาว่าไงครับ สวัสดีครับคุณออมไหมเอาว่าไงนักเรียน
เว้ยครับ สวัสดีครับ
ฉันมีภารกิจให้พวกนายไปปกป้องเมืองจากปีศาจนะ พวกเจ้าพร้อมมาแล้วใช่ไหม
อุ้ย พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
โอเค นี่เราต้องไปปกป้องเมืองจากปีศาจจริงๆเหรอเนี่ยโชว์
ใช่พี่ไปเลย
แต่เราไม่มีนะ
อุ้ยไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวเราก็มี
เดี๋ยวเราก็มีใช่เหรอ
ใช่แล้ว งั้น
โอเค
ไปเลยพี่ไป
งั้นไปกันเลย
อือ อือ
เออ
ถึงแล้วพี่เปอร์ ถึงแล้ว
ในที่สุดเมือง
โอ้
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย
ใช่พี่เมืองใหญ่มาก ไหนอะ
เฮ้ยแล้วไหนปีศาจอ่ะที่เราต้องจัดการฮะโชว์
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ นี่
ต้องเดินไปอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วมีอะไรอยู่ในมือพี่ด้วยเนี่ย
นั่นคือ อัตลักษณ์ของเราไอพี่กดเลยนี่
เดี๋ยว ของเราเหรอเนี่ย
นี่เปลี่ยนชุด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 โอ้โห
ว้าวมีเสื้อมาให้ด้วย โอ้โหต้องครบเซตไว้ก่อน
หืม
โอ้ นี่เหรอพลังของเรา
นี่สินะ
มีเลือด
นี่ไงโอ้โห
รู้สึกเหมือนพี่จะเป็นออไม้นั่นเนี่ย
ของผมเป็นเดกูอะ
โอ้โหรู้สึกเหมือนวิ่งไวนะ
โอ้โหวิ่งไปไว้เฮ้ยเฮ้ยพี่นี่มัน
เอ็งวิ่งไวไหม โอ้ เฮ้ยรอยเลือด
รอยเลือดนี่มันศพคนนี่มาพี่
สองคนเอ๊ะทำไมคนนี้เหมือนคุ้นๆนะ
ใช่
เหมือนที่ไหนมาก่อน
คุณ เหมือนเคยเห็นที่ไหน
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
คนนี้ด้วย
อย่าบอกนะ
อุ้ยพี่นั่นตัวอะไร
มันเป็นโศกนาฏกรรมยูทูบเบอร์นี่มันตัวอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะ
ตัวอะไร หุ่นยนต์ หุ่นยนต์เหรอ
ไม่นะโจ้ไม่นะ
โอ้โหข้างล่างนี่มีเต็มเลย
ไม่นะ โอ้โหอื้อหือหนักเอ้ย
พี่เปิดระวัง เออซัมแมน
เดี๋ยว
อุ้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย
ขึ้นไม่ได้ อืมสแมัชสแมัช
ตายยัง
ตายแล้วโอ้โหรู้สึกว่าเป็นหลุมเลยนะเนี่ย
ตู้
ขึ้นดีกว่าโชว์ขึ้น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 
พี่ดูนี่นะ ผมขึ้นไงอะ ขึ้นด้วย
อืม
ขึ้นก็
หาหัด
ขึ้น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 
เฮ้ยอย่าสแมัชดิ
เออพี่ผมขึ้นได้แล้วเอาตก
โอเคมาเร็ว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 เอา
เออ
โชว์เมื่อไหร่เองจะขึ้นได้เนี่ย
ผมต้องใช้พลัง1,000 ล้าน
พี่เริ่มแหลกไปหมดแล้วนะ
นี่1,000 ล้าน
เฮ้ยเฮ้ยกูบินได้
เฮ้ย มาแล้วพี่ไหนสัตว์ประหลาดนั่นไง
แกสินะสมาร์ท
สมัยโอ้ย
อี โหค่อนข้างแรงนะเนี่ยพลังเนี้ยจัดว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ใช้
ไหนอะ ไหนอะ
เอ้า
หายไปไหนหมดแล้ว
นี่ใครเนี่ย เอ้าไปไหน
เฮ้ย
มาดูศพก่อนศพนี้หน้าตาคุ้นๆนั่นเนี่ย
เฮ้ยหน้าตาคุณนะเนี่ย
หน้าตาคุ้นๆนั่นเนี่ยเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนเอ้ยทำไมวิ่งเร็วจัง
มันพลังไงพี่
ขอหิวเลือดก่อน
มันหายไปไหนหมดแล้วอยู่
รู้สึกว่า หมดวะ
เฮ้ยมันอาจจะซ่อนตัว
ใช่มันอาจจะซ่อนตัวอยู่
ทีนี้ผมเจอแล้ว
ที่ไหนวะ
สแม น ตุ้ม ตาย นั่นไงพี่สัตว์ประหลาดโห
ในที่สุดเราก็เจอพวกแก
ใช่
อยู่กันตรงนี้เหรอสมา
ส
ร์ทตุ้ม
แมนตุ้ม
สมาร์ท
นี่แหละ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 โอ้โห
โดดลงไปแบบพระเอกหล่อ
ต้องซ้ำต้องลงไปซ้ำ
ๆเฮ้ยลง เออสมาร์ท
ต้องลงไปซ้ำต้องลงไปซ้ำนี่
ทำไมมันอึดอย่างนี้
เฮ้ยได้เอ็มเมอรัล
ที่ปีนขึ้นไปดีกว่า
สแมัชแบบ 1,000 ล้านตุ้ม
เอ้ย
เมืองเราพังวินาศ
มันไม่ได้พังเพราะเรา นี่ไม่ใช่ความผิดของเรานี่ไม่ใช่ความผิดของเรา
พัง ใช่เพราะมันฆ่าคน นี่นี่
นี่มันเป็นความผิดของพ่ลัง
นี ใช่พลังมันเก่งเกิน
เฮ้ยแล้วมีศพใครหล่นลงมาไม่รู้โอ้ยโอ้ย
ไม่นี่มันศพ ใครวะ
ศพใครไม่รู้ช่างเถอะแต่ขอขึ้นก่อนดีกว่า
เอือศพพี่โต๊ะผมใช้พลังดีตัวขึ้นไปพี่ สมัยนี่เนี่ยนี่เนี่ยกดคลิกรัวๆ
มันก็ยา ก
ดีไงผมขึ้นมาได้ละ
ขึ้นยากโอ้ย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 
อุ้ยแหลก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 
บักอะไร มันจำเป็นที่เราต้องขึ้นแบบนี้ ใช่ไหมโชว์
สมัยนี่ไงเกะกะตูมตูมอุ้ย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 แหลกมากเลยแบบพี่ชาย
โอ้โหโคตรแหลกแหลกจริง
แหลก
เอ้ยมันบั๊กเลยอ่ะแขนบั๊กเลยอ่ะ
อุ้ย ใช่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 ไม่รู้ทางขึ้นแล้วอ่ะผมขึ้นไม่ได้
บอกแล้ว
ไม่น่าสแมัชเยอะเกิน
เพราะฉะนั้นแล้ว
เงยเหรอเฮ้ยเยอะโคตรโหดเลยอะเงยวะ
เออ
ปีศาจหายไปไหนหมดแล้ว อุ้ย <laughs> อุ้ยพลังมือมันลั่นไปครับเมื่อกี้นะ คน เมื่อกี้มือผมลั่นไปอะตึกพังเลย มาพี่ข้างล่างนี้
ไหน
นี่เห็นหรือเปล่า
แล้วเราจะเป็นกระโดดไปเหรอโอ้ย
มืดมากมืดมากมืดมากมืด
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
สแมั
มันมีลูกน้องเป็นสไปเดอร์แมนด้วย
ช สแมั ชตุ่ม
สมาร์ทปิ้วเอาไม่โดน
มีแสงสว่างแล้วมีแสงสว่างแล้วมีแสงสว่าง
โคตรมันเลย
อุ้ย
เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้อยู่
เฮ้ยในที่สุดเราก็ปกป้องเมืองได้แล้วใช่ไหมโชว์
ใช่แล้วพี่ถึงเมืองจะเละไปนิดหนึ่งก็เถอะ
ตามที่ ใช่เราทำตามที่อาจารย์ออไม้ได้บอกไว้แล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม
ใช่ คนเห็นว่าทุกคนเรา
เมืองสงบสุข
ใช่ไม่มีคนเลยนะสงบสุขมากเลย
เห็นไหม ไม่มีคนเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้พวกเรามาปกป้องเมืองกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง10ไลค์กันด้วยนะครับทุกคน
ใช่แล้วครับทุกคน
เพื่อจะให้มาเป็นเพื่อจะให้พวกเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ
ใช่ครับ
ว่าสุดยอดไปเลยนะ ปิ้วสเมัทเห็นไหมเมืองไม่เห็นเป็นไรเลย
สแมัช
สมัทเบรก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 
วิ่งเบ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 ง